เอาละครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Minecraft ตอนนี้ผมนาย godpeeza คนเดิมตัวเดิมนะครับก็จะมา review เกม Minecraft ต่อครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำวิธีตลกๆตามที่สัญญาไว้นะครับ อ่า จะเป็นไรเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ผมจะทำฟาร์มนะครับ วันนี้ทำฟาร์ม ฟาร์มปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์ อ่า ผมก็ได้วาง fence เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์ม เหลือแค่ล่อสัตว์นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีสัตว์ตัวไหนอยู่ใกล้กูเลยนะ อ๋อเราก็ต้องอ่ะเราจะสอนวิธี craft fence นะครับ ซึ่งเนี่ยครับ fence fence ง่าย ง่ายมาก เก็บเก็บประตูก่อน อ่า วิธีทำ fence นะครับ ก่อนอื่นก็เอา wooden plank ครับ wooden plank วางไว้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ เราก็จะได้ stick มาครับ เอา stick ออกมาประมาณสักจำนวนเยอะๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะ craft ไม่ได้ อ่า วาง วางไว้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คล้ายๆประตู คล้ายๆประตูแต่มันเป็นแนวนอนไง นี่ ก็จะได้ fence fence นะครับ fence fence ยังมีประโยชน์อย่างอื่นนอกจาก นอกจากทำเป็นรั้วนะครับ ก็คือ เอาไปเผาได้ครับ อ่า เราจะมาต้อนสัตว์กันนะครับ สัตว์โลกนะครับ ย่อมเป็นไปตามกรรมนะ ไม่ใช่ เราต้องการถ่านซะหน่อย คบเพลิง ไม่ใช่อันนี้ อ่า สามก็พอ อ่า ประตูออก นี้ ปิด นี่ครับ เออ ลืมบอกวิธี craft fence gate ไปเลย เออ เดี๋ยวไปบอกวิธีก่อน อ่า ที่ craft fence gate ครับ ก็คล้ายๆ fence นั่นแหละครับ แต่แปลกไปหน่อยก็คืออย่างนี้ วางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เราจะไม่วางอะไร stick ไว้ตรงกลางครับ เราจะมาวาง wooden plank ไว้ตรงกลาง นี่ก็จะได้เป็น fence gate นะครับ อ่า เรามีแล้วเราไม่เอานะครับ อืม ปักไฟครับ ปักไฟไว้ให้มอน ไม่ใช่มอน ม็อบ ม็อบที่ไม่ตีเราเกิดนะครับ ถ้ามึงรอไม่ไหวมึงก็ไปล่อมาสักตัวนะครับ เอ้ย โย่วะ มอง เอ้ย creeper อ๋อ creeper มึงมาบวกกูหน่อยมาศัตรูก็ เอ้ย ตาย ใช้ขวานบวก ว้า โดดลงน้ำไป หมัดเทพเจ้า อ้าว ชิบหายเลยยำนะมึง ไม่เป็นไรครับ creeper เวลาระเบิดนะครับ ระเบิดในน้ำมันจะไม่ไม่เกิดความเสียหายอะไรนะครับ คล้ายๆ ที เอ็น ที เฮ้ยหมา เฮ้ยชิบหายตกใจหมด หมามันจะอย่างนั้นได้เปล่าวะ วิธีตลกตลกของเรา อ่า ไม่ต้องนั่งทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับ นี่ นี่เอาข้าวไปใส่หมูหมูเกิดหัวใจครับ เป็นระบบเพศสัมพันธ์นะครับ นี่ เอาให้หมูอีกตัว มันก็จะจูจุ๊บ อ๋อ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 จนเกิดลูกออกมาครับ ลูกก็จะหน้าเหี้ยๆระยำระยำอย่างเงี้ยครับ นี่มองมองมองกู มอง มอง <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ซึ่งไอ้ลูกหมูเนี่ยก็จะตามแม่มันไปทั่วทุกที่ทุก เอ้ย แม่หมูก็จะตามลูกหมูไปทั่วทุกทิศนะครับ ซึ่งเราจะพยายามผลักดันลูกหมูให้ไปหา เอ่อ อะไรวะ ฟาร์มปศุสัตว์ของเราครับ ไป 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 ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะไปดิ มึงจะไปด้วยน้ำตาฮะ อ๋อ เขาอยากไปด้วยน้ำตาครับ งั้น กูก็จัดให้เต็มๆเลยครับ อืด อีด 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 วิ่ง หมูตื่นเลยนะครับเนี่ย โอ้ เอาไป ไปไหนแล้วมึง อ๋อ อ๋อ มึงยอมคารวะกูแล้วใช่ปะ ไป ไป มึงไปต่อได้ครับ ไปครับ ไป ไม่ให้มองครับ ให้ กูให้มึงไป เฮ้ย มื้อเย็นวันนี้เป็นหมูว่ะพวกเรา อ๋อ เออ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย อ่า ลุงมึงตายแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างหลุมศพเอาไว้ให้ครับ ไป ไป ไปต่อ เอา นี่มึงก็อีกตัวใช่ไหม ได้ กู ถ้ามึงไม่ไปคนนี้กูจะไม่เลิกเล่นเกมเนี่ยอะ หรือถ้ามึงไม่ ไม่รีบไปอะกู มึงจะดำน้ำหาพ่อมึงเหรอฮะ อ๋อ รู้สึกว่า ช่างแม่ง อ่า ขึ้นบกดิแซ่ นี่อ่ะ กูทำทางเดินให้มึงขึ้นเลยมา มึงมา ไม่ใช่หมาหมู พ่อมึงตายเหรอ เดิน เดินสัตว์ เอ้ย กูใช้กระทนไม่ไหวอะมึงแล้วนะ เร็ว สิบ เก้า แปด เจ็ด ถ้ามึงไม่ขึ้นบกภายในกู ถ้ากูนับถึงหนึ่งนะมึงตาย หก ห้า สี่ สาม สอง เออ แล้วไป แล้วไป แล้ว แล้วก็เดิน เดินไปสิ เดินไปสิครับ เอ้ย นี่ครับ คือการปะปะเอ้ย ดันหมูครับ ดันหมู มองเออมึงกระโดดขึ้นไปฉลาด โอ้โหเดี๋ยวให้รางวัลเลย เอ้า พ่อมึงตายเหรอฮะ ไปดีๆสัตว์ อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนหมูครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว พ่อมึงเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ขึ้น เออเด็กดีว่าง่ายว่าง่ายสอนง่ายนี่กูเป็นอาเบะยังไงตุ๋ยตูดมันอยู่ได้ ปื้อปื้อตุ๋ยหน้าตุ๋ยตูดด้วยเลย อ่ามึงลงไปซะดีๆนะฮะ คุณลงไปสิฮะคุณ มึงก็จะได้เข้าสู่ฟาร์ม ฟาร์มยินดีต้อนรับครับสู่ฟาร์ม godpeeza อ่าสมาชิกตัวแรก ชิบหาย อ่ะมอง มองมึงก็เข้ามา อ่าเราจะ ให้บัตรเชิญคุณอย่างดีนะครับเชิญคุณเข้าไปนะครับเดี๋ยวนี้ เร็ว ดันหมูดัน ดันละมาดันนะตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ป่าป่าป่าอดแดก หนีไปได้แล้วโหหมูอาหารกูเสร็จกูละ โอ้หิว หิวละหิวละต้องแดกอะไรบ้าง แมบ เนื้อหมู <laughs> เฮ้ยไอ้อ้วน เฮ้ยอาหารมึงอะเนี่ยเนื้อย่างมึง เอาเปล่าอยากได้ปะอะอยากได้ไหม อ๋ออยากได้ใช่ไหมครับ แต่กูไม่ให้แค่กูงกกูงกเฮีย โชคดีนะมึงอยู่ในฟาร์มระยำของกูไปก่อน <laughs> เสียงหัวเราะแบบชั่วร้าย <laughs> โอ้ยังไม่หายหิวเลยโอ้ยพ่อมึง เออ เงียบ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  อืม ทำอะไรต่อ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกหา รอ เบ อ๋อ ทำไอ้นั่นกัน ไผ่ ไผ่แล้วมาทำอะไรต่อ ก็คงไผ่ก็ต้องเอาไว้ review หน้าแหละ review นี้ก็ใกล้จะจบแล้วครับเต็มตัวออกเต็มตัวกด อะไรวะ Alternate เอฟ สี่ วิธีปลูกไผ่อะเออวิธีปลูกไผ่อะอะปลูกไผ่อะ ง่ายง่ายมากนี่คลิกขวาเออจบแล้ว <coughs> เมื่อก่อนนะครับ ไผ่มันจะวางบนทรายไม่ได้ แล้ววิธีวางไผ่ครับต้องอยู่ริมน้ำครับ ริมน้ำไม่งั้นมันจะวางไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยวางไม่ได้ เนี่ยพออยู่ริมน้ำก็ป้าบวางได้อ่าวางวางแม่งให้หมดเลยเนี่ยแหละ อ่า ไผ่ ไปทำได้หลายหลายอย่างนะครับ หมู อ่า คุณมีอะไรจะบอกลาผู้ชมไหมครับ มิสเตอร์อูดครับ มิสเตอร์อูด เสี่ยอูด มีไหมครับ กูไม่มีอะไรจะบอกมึงเลย มาเอาตัวกูเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ล้อเล่น กูไม่ใช่อาเบะนะฮะ อ่า วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กูรากูรา